กศน.จังหวัดตรังขอเชิญร่วมกิจกรรม มหกรรมวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียน สัญจรโซนภาคใต้ ระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเรียนวิเชียรมาตุ จังหวัดตรัง ถนนตรังปะเหลียน อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ชมฟรี โดมท้องฟ้าจำลองเคลื่อนที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดเล็ก รถวิทยาศาสตร์เคลื่อนที่ วิทยาศาสตร์การเกษตรและชีวภาพ รถห้องสมุดเคลื่อนที่ ฝึกทักษะร้อยแปดอาชีพ และชมนิทรรศการกิจกรรมกศน.สร้างระบบคิดปลูกจิตวิทยาศาสตร์ จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคลิก ตรัง ดอท เอ็ม เอฟ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด สี่ สี่ ศูนย์ อย่าลืมนะคะ กับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียน สัญจรภาคใต้ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ ณ โรงเรียนวิเชียรมาตุ จังหวัดตรัง
สวัสดีสบายดีนี้ฮาว สินเจ้ามิงกาลบา สุดเดย กุมุสตา อันยอฮาเซโยคูบงชู กวนจอโนฮัลโลโฮลา มนาสเตสลมัตตาตัง คูเดินดาบองเดีย โอไฮโยโกไซมาสวัสดี